สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะในรายการนายกพบประชาชนค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะเบนต้องพาคุณผู้ชมนั้นมาพูดคุยกับท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยนะคะนายกเทศมนตรีนครระยองของพวกเราอีกเช่นเคยค่ะโดยในวันนี้ท่านนายกก็จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยถ้าติดตามข่าวสารของทางเทศบาลนครระยองอยู่ตลอดก็จะทราบถึงนโยบายของท่านนายกแล้วก็คณะผู้บริหารของเทศบาลนครระยองในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยนะคะสำหรับการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเทศบาลเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ การดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทางเกี่ยวเรื่องทางเทศบาลเนี่ยมันก็มีหลายกองงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยกันดูแลนะครับนอกจากเป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วเนี่ย
ค่ะ
เทศบาลก็ยังเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มาช่วยพี่น้องประชาชนดูแลเรื่องเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ
สำนักปลัดนะครับก็มีอย่างนี้ว่าติดตั้ง
ค่ะ
วงจรปิดนะครับอันนี้ก็ช่วยก็เลยช่วยติดตามคนร้ายติดตามอะไรต่างๆได้ด้วย
ค่ะ
ป้องกันได้เป็นการปรามอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีงานป้องกัน นะครับ
อืม
รับแจ้งเหตุเกี่ยวเรื่อง เพลิงไหม้นอกจากเพลิงไหม้แล้วยัง มีการบริการน้ำนะครับก็เรียกว่าเวลาน้ำประปาไม่ไหล
ค่ะ
ก็ยังเอาน้ำเนี่ยไปชาวบ้านเดือดร้อนมาก็ เราก็นำประปาไปช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
การจับงูนะอันนี้เป็นสำคัญเลยจับงูเนี่ยปกติชาวบ้านจะไปจับเองนะครับบางครั้งไม่รู้ว่าเป็นงูพิษหรือเปล่า
ค่ะ
แจ้งมางานป้องกันนะครับ
อืม
รังแตนรังต่อตรงนี้ก็สำคัญเพราะมันบางครั้งมันอยู่สูงอยู่ชายคาบ้านเนี่ยอย่าขึ้นไปนั่นเองบางเป็นรังใหญ่อันตรายมาก
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรังต่อเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ชอบอยู่สูงๆเนี่ยอันนี้อันตรายแจ้งมางานป้องกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะไปดูให้ก่อนว่ารังขนาดไหนแล้วตอนค่ำๆ จะเริ่มเข้าไปแก้ไขปัญหาให้
ค่ะ
เพราะว่ากลางวันเนี่ยคนเยอะแล้วมันมองเห็นกลางคืนเนี่ยมันทำลายได้ง่าย
ค่ะ
งานป้องกันเราก็จะไปช่วยให้
ค่ะก็จะสะดวกกว่านะคะทีนี้ท่านนายกค่ะเบียร์ขอย้อนไปในเรื่องของ
นะครับ
กล้อง CCTV
อืม
ประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดมีกล้อง CCTV อยู่บริเวณบ้านใช่ไหมคะแล้วเกิดมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ยจะมาขอดูได้ยังไงบ้างคะ
ได้ครับมาที่เทศบาลเลยที่มาติดต่อขอเราจะมีเจ้าที่เทศกิจคอยควบคุมงานนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
มาดูได้เราจะมีย้อนหลังผมไม่แน่ใจว่ามันบันทึกว่าให้ประมาณเดือนหนึ่งหรือยังไงมาดูย้อนหลังได้
อืม ค่ะ
นะตอนนี้กล้องทั้งหมด รวมๆ40 ตัวใช้ได้หมด
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วเรากำลังจะติดตั้งเพิ่มอีกประมาณ 40-50 ตัวในเร็วๆนี้จะติดกำลังตอนนี้กำลังเดินสายอยู่นะครับไม่ใช่เดินสายตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่เนื่องจากรุ่นต่อไปเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แบบระบบเดินสายแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ระบบ Wi-Fi
อื
ไม่ต้อง
ม
มีสายใช้เป็นสัญญาณคลื่นสัญญาณอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
จะดีกว่ารุ่นเก่าแต่รุ่นเก่าตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยใช้ได้หมด
อืมก็คือเตรียมพร้อมสำหรับในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะก็สามารถมา
ฮะ ฮะฮะ
ดูได้ถ้าเกิดเหตุร้ายอะไรเพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายนะคะท่านนายกแล้วสำหรับในส่วนของฤดูฝนช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝน
ใช่ ใช่ อืม
ในเรื่องของความปลอดภัยอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ทางเทศบาลมีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
คือช่วงนี้มันก็ใกล้ฤดูฝนนะครับเราก็
ค่ะ
สั่งงานป้องกันเนี่ยบอกเตรียมความพร้อมเกี่ยวเรื่องอันดับแรกคือเครื่องสูบน้ำ
ค่ะ
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กต้องเตรียมซ่อมหรืออะไรเช็คให้เรียบร้อยเพราะเวลาฝนตกมันไม่แน่นอนว่า แล้วก็เตรียมพร้อม24ชั่วโมง
ค่ะ
ที่เราตกกลางคืนปั๊บเนี่ย ชาวบ้านที่มีน้ำเริ่มท่วมเข้าบ้านไปเนี่ย
ค่ะ
โทรมาที่งานป้องกัน นะครับเราจะเอาเครื่อง
อืม
สูบน้ำเนี่ย ไปช่วยสูบระบายน้ำให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับนอกจากเราจะมี
ค่ะ
งานป้องกันแล้วเรายังมีงานเทศกิจนะครับที่คอยเป็นหูเป็นตาให้
อืม ค่ะ
ก็ไปช่วยนะครับเรายังมีพี่น้องอปพรนี่ลืมไม่ได้เลย เนี่ยตลอดเลยพี่น้องอปพรอาสาสมัครที่ว่าไม่มีเขาเรียกไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้มาช่วยแต่ใจอาสาเรายังมีตำรวจบ้าน
ค่ะ
นะครับตำรวจบ้านก็จะออกตรวจทุกคืน
อืม
ช่วย แบ่งเบาภาระหน้าที่ตำรวจแต่พวกนี้จะคอยสอดส่องถ้าเกิดมีเหตุที่น่าสงสัยจะแจ้งตำรวจ
อืม อืมค่ะ
พี่น้องอปพรเหมือนกันเราก็มีรถให้นะครับออกไปตรวจเหมือนกันก็สั่งไว้เลยว่าถ้าเกิดเจอเหตุร้ายเรื่องแล้วเนี่ยพยายามอย่าเข้าไปจับกลุ่มด้วยตัวเองนะเจอคนร้ายอย่าไปพยายามรีบแจ้งตำรวจให้ตำรวจเข้าไปดำเนินการหน้าที่เพราะตำรวจเนี่ยก็จะมีฝึกมาโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขามีอาวุธครบมืออย่างตำรวจบ้านกับพี่น้องอปพรเนี่ยอาวุธไม่ครบมือมีแต่มืออย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องอาศัยกำลังตำรวจเข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะก็คือไปทำหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยความสงบเรียบร้อยนะคะแต่ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ยกให้เป็น
ใช่ฮะ ใช่ ใช่
ภาระหน้าที่ของทางตำรวจนะคะสำหรับในส่วนขององค์กรที่เกี่ยวข้ององค์กรภายนอกที่เกี่ยวข้องกับเทศบาลอย่างเบียร์ทราบมาว่าได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิสว่างความกุศลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่นี่อันนี้เป็นหน่วยงานหนึ่งที่
ค่ะ
มูลนิธิสว่างพรกุศลระยองเนี่ย
ค่ะ
เขามี เจ้าที่กู้ภัยเนี่ย พันกว่านายนะพันกว่านายเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ มีกระจายไปตามจุดต่างๆเวลาเกิดเหตุหรืออะไรเนี่ย หน่วยกู้ภัยของมูลนิธิสว่างพรกุศลเนี่ยจะเข้ามาร่วมมือกับทางเทศบาลกับหน่วยราชการต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้อย่างรวดเร็วเพราะพวกนี้ส่วนมากจะมีเหมือนมีรถเขาเรียกว่ารถความเร็วที่ว่ามีสัญญาณไซเรนอะไร
ค่ะ
ขอ ความเร่งด่วน
ค่ะ
พวกนี้จะมาถึงได้เร็วก็ช่วยในระดับ ดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้เกี่ยวเนื่องไปยังคลินิกชุมชนอบอุ่นของเทศบาลนครระยองมีการเตรียมความพร้อมในการรับผู้ บาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ได้ คือบางครั้งเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางครั้งเราปั๊บอยู่ใกล้คลินิกที่ว่ารถเฉี่ยวชนหรือเกิดคนบาดเจ็บมาเท่านั้น
ค่ะ
มาถ้าเกิดแวะเข้ามาที่คลินิกก่อนก็ได้ถ้าเกิดหมอและพยาบาลของเราเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ค่ะ
สามารถดูแลในเบื้องต้นได้เราก็จะดูแลให้ถ้าเกิดปาดูครับคุณหมอกับพยาบาลดูครับโอ้ยอย่างนี้เคสนี้ค่อนข้างจะ หนักไปหน่อย
ค่ะ
เราก็จะรีบบอกไปโรงพยาบาลต่อเลยไปโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลระยองหรือจะไปโรงพยาบาลเอกชน
อืม
ได้หมดแล้วก็จะไปส่งให้
ค่ะ ค่ะก็คือ สามารถดูแลรับผิดชอบผู้ป่วยได้ในกรณีที่บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเพื่อแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลด้วยนะคะทีนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ชมรายการอยู่ทางบ้านแล้วก็พบเห็นเหตุร้ายจะสามารถติดต่อแจ้งกับทางทีมงานป้องกันของเทศบาลได้อย่างไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ หมายเลขโทรศัพท์ผมอยากจะแนะนำไว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นท่านจะเจอเหตุอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับท่านโทรมาที่งานป้องกันได้เลยเดี๋ยวงานป้องกันจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ของงานป้องกันคือ038นะครับ
ค่ะ
611 145 และอีกเบอร์หนึ่งคือ199อันนี้ไม่ต้องกด038 เลยนะกด 199จะเป็นเบอร์ด่วนเลยของงานป้องกันแล้วงานป้องกันเวลาเขารับเรื่องเพราะว่าเช่นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เกิด เหตุมีเด็กจมน้ำ ปั๊บเนี่ยมี งูเข้าบ้าน
ค่ะ
พบรังต่อรังแตนอะไรต่างๆหรือน้ำไม่ไหล ไฟฟ้าดับอะไรเงี้ยแจ้งได้นะครับเราก็จะ
อืม
งานป้องกันก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่ของเทศบาลที่เกี่ยวข้องบอกไปช่วยลงไปดูหน่อย
ค่ะ
ได้
ก็ถือว่าเป็นการ แจ้งข่าว แจ้งเหตุร้ายนะคะเพื่อให้เทศบาลเนี่ยสามารถลงไปดูแล
ใช่
ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้นะคะค่ะสุดท้ายค่ะให้ท่านนายกฝากถึงคุณผู้ชมค่ะในส่วนของการพบเหตุร้ายอยากจะเชิญชวนให้แจ้งข่าวให้เทศบาลทราบ
ใช่ ครับ ครับ ก็บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยทราบว่าบางครั้งตกใจนะก็เห็นงูเข้าบ้านไม่รู้ทำไงบางครั้งจะไปจับเองก็ไม่กล้าเพราะบางครั้งมันอาจจะเป็นงูมีพิษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกแจ้งมายังเทศบาลเลย
ค่ะ
งานป้องกัน038 611 145 หรือ199เลยไม่ต้องมี038แล้ว199อันนี้เป็นเบอร์เร่งด่วนเลยเราจะมีทีมงานออกไปช่วยท่านจับงูไม่ได้จับเราจะจับงูนี่ไปปล่อยนะครับไปปล่อยเพื่อไม่ได้ไปจับไปฆ่าไปแกงนะครับเอาไปปล่อยถ้าเกิดเจอรังต่อรังแตนก็เนี่ยเบอร์นั้นเลยครับโทรมาเดี๋ยวจะมีเจ้าที่งานป้องกันไปช่วยท่านแก้ไขปัญหาให้ครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะซึ่งเทศบาลนครระยองรวมถึงท่านนายกแล้วก็คณะผู้บริหารของเทศบาลนครระยองเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยที่จะดูแลนะคะอีกทั้งทางเทศบาลเนี่ยก็ยังเน้นย้ำกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะว่าให้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับตัวเองด้วยของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเบลและท่านนายกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกับรายการนายกพบประชาชนได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ